รองประธานอ่องครับ <laughs> กินแห้วอีกแล้ว <laughs> นะ หัวเราะที่หลังดังกว่าครับท่านผู้ชมครับ <laughs> แม้แต่รองประธานก็ยังไม่ได้เป็นครับท่านผู้ชม เขาบอกว่าถ้าไปเป็นฝ่ายค้านเนี่ยรองประธานก็ต้องลาออก ว่าอย่างนั้น นี่ท่านรองประธานอ๋องนะครับโพสต์บอกมันแปลกๆนะที่พรรคอันดับหนึ่งเนี่ยไม่ได้เป็นรัฐบาล นะ ไม่ได้เป็นคนจัดตั้งรัฐบาลไม่ได้เป็นอะไรเลย นะครับความแปลกประหลาดเนี่ยเกิดจากรัฐธรรมนูญปี 60 ว่าอย่างนั้น โทษไปเรื่อยเปื่อย นะครับ เนี่ยบิดเบือนบิดเบี้ยวอีกแล้วท่านประธานท่านรองประธานแบบนี้จะมาเป็นรองประธานได้ยังไงยังวางตัวไม่เป็นกลางเลย นะ ฝ่ายค้านก็ไม่ได้เป็นนายกก็ไม่ได้เป็นรองประธานก็ไม่ได้เป็นเอากินแห้วไป <laughs> กินแห้วไปจุกๆกินแห้วไปอิ่มๆครับ อะไรก็ไม่ได้เป็นหรอกครับเดี๋ยวสสก็จะไม่ได้เป็นครับ เพราะว่าจะโดนยุบพรรค นะฮะ อะไรก็ไม่ได้เป็นสักอย่าง นะเป็นอย่างได้เป็นได้อย่างเดียวเราเป็นคณะราษฎรไปสืบทอดคณะราษฎร นะ เนี่ยคือวาทกรรมเขาเนี่ย มันก็จะ ประมาณเนี่ยแหละครับ คนก็จะเอาวาทกรรมเนี่ยไป เขาเรียกว่าอะไรไปแชร์กันต่อไปพูดกันต่อชาวบ้านที่ไม่ค่อยรู้เรื่องรู้ราวก็จะไปพูดกันต่อ อะไรพรรคอันดับหนึ่งไม่ได้เป็นรัฐบาลอ๋อแปลกๆนะเนี่ยอะไรเนี่ยมันแปลกๆนะเนี่ยมันไม่ปกตินะเนี่ย นะชาวบ้านที่ไม่รู้เรื่องรู้ราวก็จะพูดกันต่อไปอย่างนี้แหละ นะครับ มันไม่แปลกหรอกครับมันแปลกที่ไอ้พรรคก้าวไกลนี่แหละนะแปลกอยู่พรรคเดียวนี่แหละ ทำอะไรผิดก็โทษแต่คนอื่นคนอื่นคนอื่นทำ คือถ้าไม่ทำผิดถ้าไม่ทำอะไรเนี่ย ก็ได้เป็นนายกไปแล้วครับ นะแต่เผอิญว่ามันทำผิดไง ไม่ว่าจะเป็นถือหุ้นสื่อ ว่าจะเป็นหาเสียงแก้112อย่างเงี้ย มันแปลกประหลาดอยู่พรรคเดียวนี่แหละ พรรคอื่นเขาไม่ได้อยากจะแก้112ด้วยเลย ทำไมมองว่าคนอื่นแปลกประหลาดล่ะ ทำไมไม่มองตัวเองอะสวเขาก็ยังพูดเลยบอกว่าใครกันแน่ที่แปลกประหลาด ใครกันแน่ที่อยากแก้112อยู่พรรคเดียวเนี่ย พรรคอื่นเขาไม่ได้อยากแก้เลยเนี่ยใครกันแน่แปลกประหลาด นะครับ เนี่ยคดีล้มล้างการปกครองเนี่ย112เนี่ย นะ ชาวบ้านก็ไม่ได้สนใจหรอก นะ เขาสนใจแต่ว่าน่าหาเสียงมาจะแก้ปัญหาปากท้อง นะ พรรคส้มบางคนก็ไอ้นี่ แต่ละคนเนี่ยสสคุณภาพทั้งนั้นนะดูสินะ ไม่โทษตัวเองมั้งอะ หัดโทษตัวเองมั้งสินะครับเลือกตั้งอีกกี่ปีอีกปีกี่จะด่าอันดับหนึ่งอันดับเท่าซุปเปอร์หนึ่ง นะจะกวาดถล่มทลายมาก็ไม่ได้เป็นหรอกรัฐบาลนะ เลือกตั้งสมัยหน้าเอาเลยครับเอาให้มันสัก500เสียงนะไม่ต้องมี พรรคไหนได้หรอกเอาแต่พรรคส้มนั่นแหละเอาใครมาลงก็ได้หมดอ่ะ ใช้ I.O. ปั่นใช้คนสร้างกระแสในโซเชียลเอาให้ได้ที่หนึ่งไปเลย นะครับ ไม่ต้องมีใครได้หรอกนะดูที่จะได้เป็นรัฐบาลไหม นะ
มีปุ่มกด thank you แล้วนะครับ อย่าลืมถ้าคุณชอบคลิปของมอเตอร์ไซค์อินดี้ กดขอบคุณเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ และสำหรับใครที่อยากจะโอนตรงก็ สแกนที่ QR code นี้ได้เลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งกด Subscribe กันด้วยนะครับ